ทวงหนี้แรงๆ อาจติดคุกโดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่ทนายลงไปเนี่ยเป็นกรณีที่เจ้าหนี้ใช้สิทธิ์ในการทวงหนี้โดยไม่ชอบนะครับ จึงถูกลูกหนี้ดำเนินคดีในความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ทนายจะมาอธิบายข้อกฎหมายเกี่ยวกับความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 337 เนี่ยบัญญัติว่าผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือโดยขู่เข็ญว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็ญหรือของบุคคลที่ 3 จนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะครับ ซึ่งทนายจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะทวงหนี้ได้อยู่แล้ว แต่เราจะไปทวงหนี้ที่ใช้วิธีการที่ผิดกฎหมายไม่ได้ อย่างเช่น เราไปทวงหนี้กับลูกหนี้แล้วเราพูดว่าถ้ามึงเนี่ยไม่ให้เงินกูเนี่ยครอบครัวของมึงเนี่ยจะเดือดร้อน อย่างนี้ก็เป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ได้นะครับ หรืออย่างเช่นการทวงหนี้โดยพลการ อย่างเช่น ถ้าเราเนี่ย ไปเจอทรัพย์สินของลูกหนี้ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับ เราก็ไปหักคอรถมอเตอร์ไซค์เลย เราก็ไปเข็นกลับมาที่บ้านเราเลย อย่างนี้ก็เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ได้นะครับ หรือยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเราไปเจอลูกหนี้แล้ว เราใช้มีดนะครับขู่ว่าถ้ามึงไม่ให้เงินกูนะเดี๋ยวกูจะแทงมึงตรงนี้แหละ อย่างนี้ก็เป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ได้นะครับ ฉะนั้นทนายขอเตือนว่าถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ขอให้คุณใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ ก็คือไปฟ้องศาลนั่นเองนะครับ เพื่อให้ศาลบังคับให้ลูกหนี้ชำระหนี้นะครับ แต่คุณอย่าใช้วิธีที่ผิดกฎหมายไม่งั้นแล้ว คุณจะไม่ได้เงิน แต่คุณจะติดคุกแทนนะครับ อันนี้ทนายขอฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ